แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง
คุณครูศิริธนันญาโท่นขัด เป็นหนึ่งใน3ท่านที่เป็นครูในดวงใจของลูกศิษย์ เป็นครูผู้เสียสละทุ่มเทให้แก่การงาน ครูที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ ครูที่เป็นแรงบันดาลใจแก่เพื่อนครูของจังหวัดเชียงราย ที่ได้รับการเสนอชื่อเพื่อเข้ารับการคัดเลือก ครูผู้สมควรได้รับพระราชทาน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประจำปี 2568
เคยเรียนกับคุณครูล่านะคะ ตั้งแต่ชั้นประถมต้นค่ะ จนถึงชั้นมัธยมต้นเลยนะคะ คุณครูล่าเป็นครูที่เอาใจใส่นะคะ ดูแลคอยประคบประหงมเราแนะนำเราในทางที่ดี ได้ลงมือทำได้ปฏิบัติจริงนะคะ เช่น กิจกรรมการเรียนเกี่ยวกับผ้าทอไทยลื้อนะคะ เราก็ได้เรียนเย็บผ้า ปักผ้า ทอผ้า แม้แต่การย้อมสีผ้าก็ทำทุกกระบวนการค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้คุณครูสามารถที่จะสอดแทรก เข้ากับรายวิชาต่างๆ ได้โดยที่ไม่รู้สึกตัวเลยว่าเรากำลังเรียนอยู่ แต่เรากำลังสนุกไปกับกิจกรรมที่คุณครูกำลังสอนเรา ในด้านของการเป็นครูที่ปรึกษานะคะ คุณครูล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาใจใส่ หนูเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะครอบครัวฐานะยากจนนะคะ คุณครูล่าเนี่ยได้แสวงหาหรือมอบทุนการศึกษาให้หนูสนับสนุนให้หนูเนี่ยมีอุปกรณ์การเรียน เครื่องแต่งกาย หรือแม้แต่ทุนการศึกษาเพื่อสนับสนุน support ในด้านการเรียน เพื่อให้ไม่ได้รู้สึกด้อยไปกว่าคนอื่น ครูเป็นเหมือนกับ safe zone แล้วก็พื้นที่ปลอดภัยค่ะ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะกล้าปรึกษากับครูรวมถึงตัวหนูด้วยนะคะ นอกจากนี้คุณครูเนี่ยได้สร้างการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างภายในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของกระบวนการจัดการเรียนการสอน หนึ่งในนั้นก็คือตัวหนูเองที่ครูได้สร้างการเปลี่ยนแปลงจากเด็กที่ขี้อายคนนึง ทำให้เป็นเด็กที่กล้าพูดกล้าทำแล้วก็กล้าคิด กล้าที่จะเดินตามเส้นทางของคุณครูค่ะ ซึ่งคุณครูก็เป็นคุณครูหนูก็เลยอยากเป็นคุณครูในแบบที่ครูล่าเป็นค่ะ ซึ่งจะนำเอาสิ่งดีๆ ที่คุณครูได้มีทุกๆอย่างนะคะ มาพัฒนาแล้วก็ เป็นแบบอย่างในการเป็นครูของหนู ครูเป็นผู้ให้ วันนี้หนูได้เป็นครูแล้ว หนูก็จะเป็นครูผู้ให้แบบคุณครูล่าค่ะ
การที่ผมมาเป็นครูนี้เพราะว่าผมมีคุณครูล่าเป็นแรงบันดาลใจครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมอยากเป็นครูก็เพราะว่าครูล่าได้นำวิชาการสอนต่างๆ ในรายวิชาที่เน้นการปฏิบัติเรื่องของบอร์ดเกมบอร์ดคำนะครับที่สมัยก่อนโรงเรียนริมโขงวิทยาครับเป็นโรงเรียนที่ห่างไกลจากความเจริญ ในเรื่องของเทคนิคต่างๆ ในเรื่องของเทคโนโลยีเขาไม่ถึงมาก แต่คุณครูล่าเป็นคุณครูท่านแรกครับที่นำสื่อการสอนต่างๆครับมาให้นักเรียนได้ทำแล้วก็เน้นในเรื่องของการลงมือทำนะครับ
จังหวัดเชียงราย ได้เฟ้นหาสุดยอดครู ครูผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตลูกศิษย์ และเป็นครูผู้มีคุณูปการต่อการศึกษา เพื่อเสนอให้เป็น ครูผู้สมควรได้รับพระราชทาน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รางวัลเกียรติยศแห่งชีวิตครู
นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทย หวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา